สวัสดีครับอาจารย์ลำแพนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับสำหรับหลักสูตรที่พานักศึกษามาลงแปลง
ฮะ อ่า อ๋อนักศึกษาเขาเรียนวิชานวัตกรรมการผลิตทุเรียนเชิงพาณิชย์นั้นเราก็เลยคิดว่าหนึ่งการเรียนในชั้นเรียนมันอาจจะได้แค่ในเชิงทฤษฎีเนาะเราก็เลยพานักศึกษามาดูหน้างานจริง ก็คือเราก็ส่งแต่ละกลุ่มอะค่ะไปเรียนรู้การทำสวนจากผู้มีประสบการณ์ ชาวสวนเมื่อวานทั้ง4รายก็เป็นการเรียนรู้ที่เร็วขึ้นเนาะเราก็จะเห็นทั้งกระบวนการทั้งการออกแบบพื้นที่ แล้วก็ในเรื่องของการบริหารจัดการภายในสวนของเขา แล้วก็ตอนเช้าก็ได้แลกเปลี่ยนกันแล้วว่าแต่ละกลุ่มเป็นยังไงบ้าง ช่วงบ่ายก็เลย มีโอกาสมีคุณเอกสิทธิ์มาแลกเปลี่ยนเรื่อง ข้อมูลสภาพอากาศใช่ไหมคะการติดตามเอาไปวางแผนในเรื่องการบริหารจัดการสวนไงคะแล้วเสร็จแล้วเราก็เลยพาลงมาดูหน้างาน ต้องขอบคุณพื้นที่เนาะที่ให้โอกาสนักศึกษาได้เข้ามาเรียนรู้ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูเรื่องระบบน้ำในสวน แล้วก็ที่สวนนี้ก็จะมีการติดตั้งตัวสถานีอากาศด้วยใช่ไหมคะ
ทำไมเราต้องมีการวางแผนแปลงครับอาจารย์
วางผังแปลง ก็ต้องวางผังในเรื่องของแม้กระทั่งระยะปลูกเนาะ
ครับ
ระยะระหว่างต้นระยะระหว่างต้นก็คือระยะนี้
ครับ
ระยะระหว่างแถวก็คือระหว่างต้นนี้กับต้นนี้ใช่ไหมคะคือบางทีการวางระยะปลูกมันก็เป็นตัวที่จะเอามาช่วยวางแผนในเรื่องของการจัดการแปลงในอนาคต เพราะว่าหนึ่งแหละเรื่องการใช้เครื่องจักรเข้ามาใช้ภายในสวน
ครับ
ถึงแม้ไม่ว่าจะเป็นรถตัดหญ้ารถพ่นยาเนาะพวกแอร์บัสต่างๆนะคะพวกนี้เราก็ต้องเอามาวางผังให้มันดีแล้วก็ออกแบบพื้นที่บางสวนเนี่ยพื้นที่เขาไม่ได้เสมอกันทั้งแปลงใช่ไหมมีความลาดเทลาดเอียงของพื้นที่เพราะนั้นการออกแบบพื้นที่หรือแม้กระทั่งการเลือกใช้
ครับ ครับ
หัวจ่ายน้ำ เลือกใช้โน่นตั้งแต่ต้นทางเลยปั๊มแรงดันปั๊มโน่นนี่นั่นการวางท่อทุกอย่างเนี่ยจะต้องวางแผนให้ดีเพราะว่าพื้นที่มันไม่เท่ากัน
ครับ
ดังนั้นการทำยังไงให้ระบบน้ำที่ออกแบบมาเนี่ยให้น้ำปลายทางหรือด้านบนเนี่ยมันได้น้ำเท่ากับข้างล่าง
ครับ
ไม่งั้นมันก็ เปิด1 ชั่วโมงข้างล่างแฉะแล้วแต่ข้างบนยังแห้งอยู่เลยเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ก็ต้องวางแผนให้ดีค่ะมีการออกแบบพื้นที่
ครับ ครับ
แล้วก็อย่างการอย่างเงี้ยเขาเรียกการยกโคก ใช่ไหมฮะโคกปลูกทุเรียนเนี่ยคือ เราไปสวนเมื่อวาน บางสวนเราก็จะเห็นก็คือปลูกลงไปในดินเลยไม่ได้มีการยกโคกเนาะถ้าพื้นที่มัน ต่ำอะค่ะมันมีโอกาสที่จะเจอน้ำท่วมขังได้ในพื้นที่เนาะและอย่างทุเรียนก็ไม่ใช่พืชที่จะ ทนต่อสภาพน้ำท่วมขังได้แล้วเขาก็เจอปัญหาโรครากเน่าโคนต้นเน่าดังนั้นการยกโคกในลักษณะแบบนี้หรือแม้กระทั่งบางแปลงอาจจะทำเป็นลอนลูกฟูกอะค่ะ ยาวๆไปเลยต่อเนื่องกันก็จะช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการได้ง่าย
ครับ
หรือแม้กระทั่งเราจะกระตุ้นให้มันเกิดการ เขาเรียกว่าให้พื้นที่บริเวณรากเนี่ยมันแห้งเนาะเพื่อกระตุ้นให้เกิดการออกดอกมันก็ทำได้ง่ายเขาเรียกว่ากักโศกให้ได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็กระตุ้นได้ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่อยากเสริมอาจารย์ลำแพนคือว่าเวลาที่เราทำแปลงทุเรียนหรือแปลงไม้ผลอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ อืม ค่ะ
เราต้องรู้จักลักษณะนิสัยการเติบโตของไม้ชนิดนั้นๆ
อืม
เพราะว่าเขาจะมีเรื่องของการกำหนดระยะปลูกสเปซ
ค่ะ ค่ะ
ในสเปซเนี่ยเราต้องมีการจัดการเรื่องแสงจัดการเรื่องการรดน้ำจัดการเรื่องการใส่ปุ๋ย
อืม อืม ค่ะ
ถามว่าทำไมเราต้องมีการจัดการเรื่องของแสงเรื่องของการปรุงอาหารครับอาจารย์
อืม ค่ะ ก็ถ้าเราดูอย่างเงี้ยค่ะมีการตัดแต่งกิ่งถ้าเราไม่ได้มีการตัดแต่งกิ่งเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีทั้งกิ่งที่มันซ้อนกันอยู่ภายในทรงพุ่มใบเองก็มีทั้งใบที่อยู่ในและนอกทรงพุ่ม
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ต้นไม้มันจะสังเคราะห์แสงก็ต้องใบที่มันมีโอกาสได้รับแสงถึงจะสร้างอาหารได้แต่ถ้าใบมันไม่มีโอกาสได้รับแสงถ้ามันอยู่ในทรงพุ่มเงี้ยมันก็จะกลายเป็นผู้ใช้อาหารเป็นหลักกำลังของต้นมันก็จะถูกส่งไปเลี้ยงพวกนั้นและอีกอย่างหนึ่งความแน่นทึบของทรงพุ่มมันก็ทำให้มีโอกาสเกิดปัญหาของพวกเชื้อราได้
ครับ
เป็นที่อยู่ของพวกแมลงศัตรูพืชได้ เพราะฉะนั้นการตัดแต่งกิ่งหรือการวางตำแหน่งกิ่งไว้เนี่ยอันนี้คือทุเรียนที่ประมาณ3ปี ยังไม่ให้ผลผลิตชาวสวนจำเป็นจะต้องวางโครงสร้างของกิ่งไว้ ใช่ไหมคะเราจะเห็นว่ากิ่งใหญ่ไหม กิ่งใหญ่ไหม กิ่งใหญ่มากเพราะมีการวางตำแหน่งกิ่งไว้แล้วแล้วเราก็จะเห็นว่าเนี่ยอย่างกิ่งแถวๆเนี้ยถูกเอาออกไปแล้ว แล้วพอในอนาคตเนี่ยถ้าเราไม่มีการตัดแต่งกิ่งอ่ะกิ่งมันก็จะแข่งกันมุมของกิ่งมันก็จะแคบเราต้องการให้กิ่งคือ ถ้ากิ่งทุเรียนเนี่ยค่ะมันเป็นกิ่งมุมกว้างแบบเนี้ยมันมีโอกาสที่จะออกดอกได้ดีกว่าเมื่อเทียบกับกิ่งที่มันเป็นกิ่งแนวตั้งเนี่ยอย่างกิ่งเนี้ยมุมแคบถูกไหมคะอย่างนี้การออกดอกจะยากกว่า การสะสมอาหารเรานึกถึงว่าใบเนี่ยสร้างอาหารที่ใบแล้วมันต้องเคลื่อนย้ายมาสะสมที่กิ่งใช่ไหมคะเพราะนั้นเราก็นึกว่าเนี่ยมันชันกว่าไหม ชันไหมเพราะนั้นการวิ่งของอาหารมันชันกว่ามันก็จะลงไปแต่อย่างเงี้ยกิ่งมุมกว้างเนี่ยการวิ่งของอาหารมาสะสมที่กิ่งมันก็จะช้าเกิดการสะสมอาหารได้ง่ายขึ้น นะมันก็จะเร็วเพราะฉะนั้นการไว้กิ่งมุมกว้างก็จะดีกว่าอีกอย่างพวกกิ่งมุมแคบมีโอกาสที่จะเกิดลักษณะอาการ เขาเรียกว่า เป็นที่ซุกซ่อนของพวกเชื้อราไงเวลาฝนตกลงน้ำก็จะขังบริเวณนี้ได้เนาะ นั้นเราก็ต้องวางตำแหน่งกิ่งและอีกอย่างหนึ่งกิ่งแรกที่ควรจะไว้เนี่ย ก็ควรจะมีระดับที่สูงพอสมควร เราอย่าลืมเนาะเวลาที่หนึ่งถ้าใช้รถตัดหญ้าหรืออะไรใช่ไหมคะถ้ากิ่งเราต่ำเนาะอย่างเงี้ย ถ้าไม่เอาออกพวกเนี้ยมันก็จะออกมาก็ต่ำแหละ เวลาเราทำงานบริเวณโคนต้นเนี่ยมันก็จะ เกะกะไปหมดเลยนะก็ต้องวางตำแหน่งกิ่งให้มันสูงอีกอย่างหนึ่งอย่างหัวสปริงเกอร์เวลามันเหวี่ยงน้ำระดับน้ำมันก็อยู่ในระดับที่หนึ่งไม่ได้มาโดนกิ่งข้างบนสักเท่าไหร่มันก็จะช่วยให้น้ำเนี่ยมันกระจายไปได้ทั่วทรงพุ่มแต่เมื่อไหร่ถ้าเกิดกิ่งนี้ยังอยู่ใช่ไหมอย่างกิ่งนี้ยังอยู่การตีของวงน้ำบางทีมันโดนกิ่งอะค่ะมันก็ไปได้ไม่ทั่วก็ต้องวางตำแหน่งกิ่งให้ดีค่ะ
ครับ
ทีนี้พื้นที่บ้านเราเนี่ยโซนทางด้านตะวันออกเนาะ เมื่อเทียบกับทางใต้อย่างอาจารย์สอนไปแล้วเรื่องโครงสร้างสวนทุเรียนเนาะทางใต้เนี่ยระยะปลูกควรจะเป็นยังไงกับเทียบกับทางตะวันออกอันไหนควรปลูกห่างกว่าอันไหนปลูกถี่กว่าชิดกว่า ทางใต้ฝนเป็นไงฝนชุกไหมโตดีไหม ต้นไม้ได้ฝนโตดีแต่กิ่งเร็วเพราะนั้นระยะปลูกก็ขยับออกไปได้นะ10 คูณ 10 10 คูณ 12 เมตรก็ได้ หรือทาง ตะวันออกแล้วก็8 คูณ 8หรือ10 คูณ 10อย่างนี้ก็ได้ค่ะ